ครอบครัวบันเทิงครับขอต้อนรับสามภรรยาของตระกูลยังไงเนี่ย
บดินทร์สวัสดีค่ะ
บดินทร์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เวียงร้อยดาว
ใช่แล้ว
อันนี้คือภรรยาคนที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ชื่อ
ชื่อเต็มเดือน
ดูหน้า
เต็มจริงๆ
คือหน้าทำตัวแบบ
เต็มจริงๆ
คือในละครตอนนี้เท่าที่ดู on air เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบต่อหน้าใครต่อใครเป็นแบบมีจิตใจแต่จริงๆเบื้องหลังตัวสำคัญเลย
ดูดี ไม่รู้อาจจะไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นคนดีอ่ะ
นี่นี่
ใช่
ดูบทบาท ส่วนท่านถัดมา
อินอิน
ถัดมาจงจิต คุณพิมพ์พิมพ์พันธ์นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ดูในเรื่องดูจิตจิตนะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนเก็บกด เก็บกดก็ต้องหาทางระบายไปมีคนโน้นคนนี้ไปมีกิ๊กทั่วไปกิ๊กตั้งแต่อายุสิบห้าเป็นต้นไป
อืมอืม
ก็จะเป็นคนจิตๆหน่อยจะเก็บกดมาก
คนนี้เขาจะฝักใฝ่ในกามอารมณ์นิดนึง
คือดูดุในเรื่อง
จริงๆคือใช่ค่ะ character คือคือพิมพ์จะ design character ยังไงดีที่ไม่ให้ซ้ำผึ้งไม่ให้ซ้ำพี่เง็กมันก็จะอยู่ระหว่างกลาง
อืมอืม
อ๋อนี่ต้อง design character เดี๋ยวคุยกันตรงนั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะส่วนทางนี้
ค่ะ
อันนี้คือภรรยาไม่ใช่คนสุดท้ายคนที่สาม
สามค่ะสามค่ะ
กำลังดูตอนล่าสุดกับหมอผีอ่ะ
อืม
ค่ะ
กิ๊กกิ๊กเขา
อยากได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อันนั้นก็กิ๊กเหรอ
นั่นก็กิ๊กเขา
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อยากได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ คืออันนี้จะดูเอะอะ
ยอม
ใช
โวยวาย่เสียงอย่างงนอย่างนี้
ใช่ ชัดเจนค่ะชัดเจน
แล้วแสดงออกชัด
เหนื่อยอะ
ชัดเจน
อืม
นี่ดูจริงเห็นไหมฮะ
ใช่เก่งมากค่ะ
น่า
สามคนนี้ถ้าไม่ได้อยู่ในละครเวียงร้อยดาวเนี่ยละครจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย เพราะมีบทบาทสำคัญจนกระทั่งบางคนบอกขโมยซีนอย่าไปเรียกเขาอย่างนั้น และภรรยาคนที่สี่นะฮะ ขอเชิญพบกับภรรยาคนที่สี่ นางเวียงแก้ว
หืม ฮะ นี่นางเวียงแก้วหรือนาง
เวียง
โอ้ย
กระถิน
แก้ว
เวียงแก้วช่วงนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะนี่คุณชายอ่าคุณ
ประกรณ์
คุณประกรณ์
คุณประกรณ์หรือเปล่าคะ
ฮะ
คุณพี่ประกรณ์
ประกรณ์ที่ถูกขังอยู่เนี่ยเหรอ
ใช
ค่ะ
่
คุณประกรณ์ใช่ไหมคะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ คุณ
อะไรจ๊ะฉันชื่อเต็มเดือนนะทำไม่ได้เหรอฮะ
อุ้ย
ทำปากก็พังเลยนะเวียงแก้ว
ดูสิ เหยียบปากคนอย่างนี้ต้องตี
เธอนี่มันจริงๆเลย
มัน
ตี
สั่งดัดการ
คุณสอน
คุณพี่
อ้าวตีด้วยจ้ะ
คุณเต็มเดือนคุณต้องจิตคุณจะโอ๊ยใจเย็นๆนะคะคืออยากจะให้จะทำอะไรโอ้พังได้ไงวะเนี่ย
พังเลยค่ะพัง
ค่าตัวกูไป
พังเลย
พังเลยนะคะ
แล้ว
พังเลยอ่ะ
แม่เวียงแก้ว
เวียงแก้ว
อันนี้ บอกทีมงานก่อนนะครับมันเป็นอุบัติเหตุในการถ่ายทำ
เอา
หักค่าตัวไม่ได้นะคะเนี่ย
มานี่ คุณเต็มเดือนคุณจองจิตแล้วก็คุณสร้อยฟ้า
ค่ะ
ค่ะ
เวียงแก้ว
เออคุณเต็มเดือนมีอะไรให้เวียงแก้ว ทำหรือเปล่าคะ
เอ่อช่วยขัดรองเท้าให้แม่จงจิตหน่อยจ้ะ
ขัดรองเท้า
ใช่ขัดเลย
คือ เออใจเย็นๆนะคะ
เอาผ้าซิ่นค่ะไม่ได้เอาผ้าซิ่นขัดได้ยังไงโอ๊ยไม่รู้มารยาทเลยอย่างนี้ต้อง
เวียง
โอ้
ตี
คุณพี่คะ
ขอโทษค่ะ
ค่ะ
character ผิด character ผิด
คุณพี่หลุด character ค่ะ
อ๋อ
character
เรียกเป็นสร้อยฟ้าค่ะคุณพี่
อันนี้เล่นเป็นสร้อยฟ้า
ต้องสร้อยฟ้าใช่ไหมต้องสร้อยฟ้า
ไม่หมันเขี้ยวไงก้นอวบๆอย่างเงี้ยก็ต้องตี
เธอนี่นะมันนมใหญ่เหลือเกิน สมควรจะโดน
อ๋อคือเออประ ทานโทษนะคะ กินไก่เยอะไปหน่อยค่ะ เดี๋ยวนี้
ไก่ฉีดยาปะคะ
เดี๋ยวนี้ไก่ใส่ฮอร์โมนเยอะค่ะ
แต่ข้าวมันไก่ร้านโกติไม่ใส่ฮอร์โมนใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ โอ้ตายแล้วน่าคุยนะอย่างเงี้ย อย่างนี้น่าคบด้วย
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะคุยกันต่อเขาแบ่ง character กันยังไงคือเอาไม่ได้กำหนดมาแล้วเหรอ
กำหนดแล้วแต่ว่าเรา
เออ
กำหนดแล้วค่ะ
ก็ต้องแบบว่าหาเองในเรื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ย่ค่ะ
ใช ต้องจับจุดอีกทีนึงไม่งั้นมันจะซ้ำกันหมด
อืม
เพราะว่าเวลาที่นักแสดงเล่นเนี่ย ไปเล่นวันแรกๆเลยคือทุกคนจะแบงค์ๆนิด
ก็ยังไม่รู้
เออเออ
นึงเพราะว่ามันแบบทำกันบ้านมาส่วนหนึ่งแต่เวลาทำงานจริงเราก็ต้องหาวิญญาณของตัวแสดงในกองถ่ายเนี่ยแหละค่ะ
ใช่
คือผู้กำกับเขาจะบอ
โอ้
ในนาก็
กว่าขอเพิ่มอีก
อืม
อันนี้ลด อันนี้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เพื่อให้ตัวละครแต่ละตัวมันชัดในตัว
ค่ะใช่
ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไปค้นหากันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ใช่
ค่ะ
หลังจากแต่ละคนได้ลองเล่นกันดูก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
มี character หลักอยู่
ใช่
ใช
ใช่
ใช่
่
ค่ะ
แต่สุดท้ายค้นหากันอีกทีหนึ่งได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ออกมาเป็นส่วนผสมอย่างที่เห็น
แบบนี้และแบบนี้แบบนี้
ใช่ค่ะกลมกลืนมากอืม
แต่แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจู่ๆมาถามกันอย่างเงี้ยไม่รู้นะว่า ไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วต้องไปค้นหาไปอะไรกันอีก
ไม่รู้ใครจะไปรู้ไม่รู้
ไม่รู้นะ
โอ้โหมันยาก
อ่ะเพราะฉะนั้นลองดูอันนี้อย่างนี้เรียกว่าอย่างไงบท character ที่ที่มีวางหลักเอาไว้แล้วไปค้นหาคือ
อื ม หน้าเนื้อใจเสือ เหมือนคนที่ข้างนอกดูดีข้างนอกดูเนื้อแบบโอ๊ยอ่อนหวานอ่อนโยนน้องโก้น่ารักอะไรอย่าง
อ่าดูแบบ อ่าใช่
เออเออ
เงี้ยค่ะ แต่พอหันหลังปั๊บแทงจึกอย่างนี้เลยเออ
ใครฉันไง
เวียงแก้วเสียงอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่
เอาไหม
เอาไหมแทงจึก
แทงมันแก้มา
กลัว
มาเพราะฉะนั้นลองดู ลองดูนะฮะอย่าจะให้เห็นว่าเจ้าบทบาทจริงๆยังไงเอาลองดูแบบ หน้าเนื้อแบบเสแสร้งที่จะทำให้ดูออกเลยว่าเสแสร้งอ่ะ
อ๋อ เวียงแก้วจ้าเอ่อเดี๋ยวมาหาคุณจงจิตหน่อยนะจ๊ะคุณจงจิตเขามีเรื่องจะคุยอะจ้ะเมื่อวานเนี้ยที่เขาทำสร้อยหายอะจ้ะจงจิตช่วยลงโทษให้หน่อย
นี่ไงฮะแต่พอรับหลังปุ๊บ
เปล่าจะใช้จงจิตให้ตี
อ๋
อ๋อ
เราจะได้ดูดี
อ
ใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือ
เพราะฉะนั้น อันนี้เขาเสียสละ
เออ มันเป็นวิธีคิด
อ่า
เล่นได้สมจริงเลย
ได้เลยได้เลยได้
ต้องการไหม
ได้เลยใช่ปะคะ
เลยได้เลยได้เลยได้เลยจริงๆได้เลย
ต้องการไม้หน้าสามไหม
โอ้ยไอ้ตลกครับ
เอาอีไม้อันเมื่อกี้ที่หักหักอ่ะ
ตลกครับไม่ถึงตายแล้วคุณสรยุทธ์
อุ้ย
แต่ว่า
มือโดน
แล้ว อุ้ยมือมือโดนด้วยอ่ะ มือโดนอ่ะ
มันรู้สึกได้เลยมันแปลก อ้าวต่อสิ
เออสร้อยเส้นนั้นเออฉันไม่ได้ทำหายนะคะเพราะว่า มัน
ใครให้มา
คือ ฉันฉันเก็บได้ค่ะ
เก็บได้จากคุณประกรณ์ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะฉันเก็บได้ในถังขยะ
เวียงแก้ว เธอพูดเธอสบตาฉัน เธอนี่ช่างเป็นคนอ่อนหวานนะ แต่อย่าทำให้มันวุ่นวาย
ใช่มันพูดเลย
อันนี้เติมนะฮะ ในในละครไม่เห็นบทนี้นะฮะ
ไม่มีไม่มี
มีการตบแล้วยกขาเลย
นี่มันบทคนนี้ค่ะนี่บทคนนี้ค่ะ
บทได้หนู
นี่ต้องคน
อ๋อเหรอ
นี่ค่ะ
นี้คนนี้คนนี้
แย่งเหรอ
เออเอาไปทางโน้น
ใช่อ่ะ
แล้วคุณพี่ให้เธอได้ไงเวียงแก้ว
คือ ฉัน
เธอบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะคุณพี่ให้เธอได้ยังไง
ฉันไม่นวดให้เขาครับฉันไม่นวดให้เขาแล้วเขาให้ฉันมา ฉันนวดหน้าด้วยฝ่าเท้า
แกมีสิทธิ์อะไร
เขาทำกับคุณพี่อย่างนี้เหรอ
ฮะ เวียงแก้ว่
นี นี่
จิกจิกหัวมันนี่
คุณพี่
จิกหัวมันวิกเอาให้วิกมันหลุด
เรียกว่า
คุณคะคุณจะให้เขาทำกับเขากับฉันอีกนานไหม
นี่
นะ
โดนทำจริงๆ
จริงๆนะ
ใช่
จริงๆจริงๆ
ใช
จริง
อย่างนี้
่
จริง แต่จริงนะ
เลย
อีก
หนูว่า คือบอกได้เลยว่า สามคนนี่นะ
อืม
แค่สามคนนี้ก็เหลือรับประทานแล้ว
ใช่
จริง
ต่อไป
สามคนในบ้านก็อยู่
ๆทำไมคะ
ทำไมอะ
ไม่ได้แล้วอ่ะเวียงร้อยดาว
เป็นยังไงมีปฏิกิริยาเป็นยังไงคอออกไปเดินตลาดเดินห้างเป็นยังไง
ใครอยู่ก็บ้า ใครอยู่ก็บ้า
ก็
ก็คนเขาก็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 ชมนะคะบอกว่าสามคนเนี้ยสนุกดีมี
อืม อืม
อืม
สีสันคือ
อืม
อืม
ใช่
character ก็จะแตกต่างกันไป
ครับ
อย่างพึ่งก็ก็จะเงียบ
ใช
อย่างคน่นี้ก็ก็จะมีเบื้องหลังไอ้ที่เขามีแบบปมของเขา
อืม ค่ะ
อืม
แต่ส่วนเง็กเนี่ยก็จะเป็นแบบพูดเลยด่าเลย
สเต็ปเดียวเลยเออ
อยากได้อยากมีทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เป็นลักษณะของความโลภแต่ละคนที่แสดงออกมาในแต่ละแบบอย่างเงี้ยค่ะ
ความโลภ ใช
ไม่แต่ว่า feedback คนดูเนี่ยดีนะคะจะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบต้องเอาทุเรียนขว้างหรือ
่
อ่า
อะไร
ไม่มีอ่ะ
อ่าอ่า
เออเดี๋ยวนี้ไม่มีเดี๋ยวนี้เขาจะแบบอุ้ยชอบมากเลยเขาจำได้ตั้งแต่เรื่องแรกจนเรื่องนี้มันก็เหมือนเขานึกภาพเราออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีเปลี่ยนแล้วอ่ะเปลี่ยนไปแล้ว สนุกดี เขาก็จะบอกว่าร้ายดีเนอะเรื่องนี้ร้ายมากเลยอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ตบอย่างเดียวเลย
ใช่
ตบอย่างเดียวแต่นี่
<laughs> ตบอย่างเดียว
จินตนาการเอา
เหนื่อย
มีตบ
ไว้ก่อนที่จะมาเล่นเนี่ยมันคงไม่ถึงขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่ถึงขนาดนี้ค่ะแต่พอมาเล่นเนี่ยอ
อืม
เขาก็ให้เพิ่มไปเรื่อยๆ
ย่าง ใช่มันมันเข้มกว่าในบทเยอะมากเลยอ่ะเพราะว่าแบบ
อืม ใช่
ทุกอย่างที่พี่ถาก็จะทำให้เราแบบว่าเล่นให้มันขยี้อะค่ะเขาเป็นผู้กำกับแนวแบบคุณภ
ผี
เล่นอารมณ์อ่ะ
าพขยี้อยู่แล้วอ่ะ
นี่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 
นี่ดูฮะ
มันเหนื่อยนะ
ผียังไม่กลัวเลยนะคะผีอ่ะเรายังไม่ด่าผีเลยจะฆ่าเขาอีก
ก็ได้เป็นละครที่สามสามคุณนายนี่ไม่กลัวผีนะ
จะฆ่าเขาอีกอ่ะ
ไหนลองเป็นผีสิ
ฮะ
กลัวสมบัติ
อ่า
เวียง
หาย
เป็นผี
แก้วเป็นผีแล้วเ
มากกว่ากลัวผี
อ่า
ป็นผี
ไม่กลัว
อันนี้
นี่
เลย
มันผีบ้าไม่ใช่ผีเวียงแก้ว
นี่ไปเมายาไม่ได้ผี
คือผีเวียงแก้วต้องหลอนๆเป็นเหมือนพายน้ำ
ผีมันแค้นแค้น
แคนแคน
เป็นแบบแคส
มาโดนฆ่ามาโดนฆ่ามาจะแค้นไหม
คุณพี่
ฮะ
คุณพี่คะ
จริงๆอยากเล่นตัวสร้อยฟ้าจริงๆอยากเล่นตัวสร้อย
ทำเป็นไหม ทำเป็นไหม
อะไรนะ
ถ้ายังไม่เป็นให้คุณนาย
ฟ้า
ให้คนนี้ทำให้ดู
ที่หนึ่งทำให้ดู
ทำไมจะทำไม่เป็นล่ะ
ให้แฟนจัดการ
หนูก็แต่ว่าไม่กิน เพราะแกคนเดียว
แค้นอะไรแค้นอะไร
แกคนเดียวใช่ไหมจะไม่ฉันเป็นแบบนี้
ปกรณ์ปกรณ์ปกรณ์
แกใช่ไหมปะกรณ์
ปกรณ์
นึกชื่อไม่ออก
แกใช่ไหม ในเรื่องกลัวผีพี่ในเรื่องหนูเล่นในเรื่องอ่ะ
คุณอุปกรณ์
ในเรื่องกลัวผีอะไรในเรื่องติดอยู่ใน
พี่ปะ
เขาแก้แค้นนะไปอยู่ที่ไหนเขาแก้แค้นคุณปกรณ์นะ
แก้แค้นอุปกรณ์ด้วยแก้แค้นทุกคน
เออ
อืม
ไม่ดู
เนี่ยโอ้พี่ไม่เล่นอ่ะ
ไม่ดูเพราะมึงทำให้ดูแล้ว
ไม่ต้องให้พี่สายฟ้าพี่สายฟ้านี่ไอ้ฉากที่เขย่าเวียง
อ่ะสายฟ้าทำให้ดู
อ๋อ
แก้วอ่ะฉากนั้นอ่ะ
ฉากเขย่าเวียงแก้วเลย
อ๋อที่ที่ที่เหรอ
ใช่แล้วเราก็ยืนมอง
ขึ้นมาสูงนิดนึงระยะมือจะได้พอดี
สร้อยฟ้าจ๊ะเธอช่วยจัดการกับเวียงแก้วให้หน่อยนะจ๊ะ
จัดการเลยค่ะคุณพี่
เวียงแก้ว ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ ฮะ ฉันทนเธอไม่ได้นะยิงแก้
เอาแรงๆแรงๆพี่
จริงๆยี่สิบกว่ารอบ
จริงอย่างนี้จริง
จริงๆเหรอ
โขกโขกจริงๆ
จริงๆเอาหัวจับโขกเสา
โขกเสร็จแล้วก็ตบด้วย
ช่วยกัน
โทษนะผู้กำกับซาดิสหรือเปล่าฮะ
ใช่
พี่ว่าพี่สารสองค่ะ
คุณสถาพรเนี่ย
ไม่หรอกแต่ว่าความจริงในชีวิตเนี่ยมันก็มีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วในชีวิตจริงไม่มีเซ็นเซอร์ด้วยมันถึงกับฆ่ากันก็มี
ใช่ มีไหม มีไหมโป๊ะ
เราก็เลยเอาแบบมาตีแผ่ถึงความแบบอำมหิตของโลภ
อ๋อ อ
ของเบื้องลึกจิตืใจ
ความโลภของ
ม
โลภ
คนน่ะ
มนุษย์
มาก
แต่ว่ามันจะมีที่มาที่ไปของตัวตัวตนของตัวละคร
มี
ค่ะ
แต่ละตัวเหมือนกับมีอะไรเก็บกดอยู่ใน
ใช่ค่ะ
ใช
ใจ
มัน
่
ค่ะ
ไม่มีอะไรขึ้นมาลอยๆมันเป็นจิตวิทยาที่แบบว่ากลมมากอะ
มันหายไปไหนละ
หายไปแล้วกลัวโดนทารุณ
ฮะ
ไปซับหน้า
มานี่มานี่ยังไม่หมดยังไม่หมด
หัว หัว
ไปไหน
เวียง
ยุ่ง
เปลา
แก้ว่
ตะกี้บอกให้ทำผีไง
ก็เดี๋ยวที่พี่ถามเขาก่อนว่า เป็นยังไงเอกลักษณ์แต่ละคน
อ่า
เขาทำยังไงเดี๋ยวทำผีแป๊บเดียว
อ่ะ เดี๋ยวทำผีนะทำผีเพราะฉะนั้นเนี่ยบทสรุปอันนี้ก็คือจะมีปมก็คือเราเป็นคุณนายที่หนึ่งแต่ไม่มีลูก
เออ
ใช่ไม่มีอำนาจ คือพอมีลูกเนี่ย
คือเราเป็นที่หนึ่งแต่พอไม่มีลูกปุ๊บอำนาจไม่มี
ใช่มันก็เลยแบบว่าคอยระวังว่าใครจะมีลูกแล้วมาเอาสมบัติเรื่องของเรื่องก็คือบ้าสมบัติเป็นคนแบบว่า
แข่งแย่ง
ใครมาเอาของของฉันไม่ได้แต่ว่าเราไม่สามารถจะไปสู้ซึ่งซึ่งหน้าได้เราก็เล่นเกมแบบว่าใช้คนอื่นหลอกใช้หลอกใช้หลอกใช้แล้วตัวเราก็ดูดีที่สุดในขณะที่ทุกคนตายหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมแล้วทำไมพูดถึงเรื่องนี้ต้องมาหันไปมองคุณเอกราชฮะ
อืมค่ะ
<laughs> มอง
เห็นเห็นก็เป็นเหยื่ออะไรต่อไปเหรอ
เปล่ามองน้องไบรท์หน้าเหมือนน้องแต้วในละคร
อ๋อ
อ่าใช่เป็นร้อยดาวเป็น
อ๋อ
ใช
ร้อยดาว
อ่าร้อยดาวร้อยดาวลุกออกมาได้ส่วนทางนี้ล่ะ ตัวละครก็คือเก็บเอาเรื่อง
คือเป็นผู้ดีเก่าแล้วก็พอมาแต่งงานกับคุณปกรณ์
ไม่รู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้ว
คือเหมือนแบบถูกหลอกด้วยอะค่ะ
รู้
อ๋อถูกหลอก
รู้แล้วเหมือนถูกหลอกแล้วก็เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเราเราก็เลยไปมีคนรถเป็นเป็นชู้
อืม ฮะ
เราก็เลย
แล้วก็เลยมีคนลดเป็นชู้
เออ
ไม่ต้องมาโดน
เวียงแก้ว
สูตรพึ่งซัก
ง่ายง่ายดี
อืม
ง่ายดี
สูตรพึ่งซัก ออกมานี่
นะ จะน่ากลัวหรือจะตลกเนี่ย
ส่วนคนน้อนมาจากไหนมาจากตลาด
ใช่ก็คุณพี่ได้มาจากเหมือนตลาดสำเพ็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นคน
เออ
อืม
แบบ
ก็แนวแม่ค้าหน่อยๆ
ใช่ก็จะโฉง่
ใช
ใช่ชง
โฉงฉางพูด
โปรเจกต์เสียงก็
ชาง
เลย
จะดังมาก
โลภมากแล้วก็เลี้ยง
จะเหนื่อยจะเหนื่อยสุด
อืม
ลูกแบบในทางที่ผิด
อ่
ฮะ
ค่ะโลภมากอะไรเงี้ยเรื่อง
า
คือสองคนนี้เนี่ยมีลูก
สมบัติ มีค่ะ
มีแต่ไม่
แต่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกคุณปกรณ์ทั้งคู่เลยเป็นลูกชู้ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ของตัวเอง
อ้าว
เป็นลูกกิ๊ก
ใช่ไม่ใช่ลูกของเราเลยซึ่งอยาก
ใช่
ลูกกิ๊ก
ได้สมบัติไงฮะ
กาฝากไงแล้ว
ใช่
อยากได้
ก็หลอกคุณ
เป็นลูก
สมบัติ
ประกรณ์
คนรถ
เอ๊ะในละครเขาบอกหรือยัง
บอกแล้วค่ะ
บอกแล้วค่ะ
อ๋อบอกแล้วออกส่งให้ดูข้ามไม่ได้ดูตลอดเวลาเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องชื่นชมจริงๆ
ค่ะ
ทำให้ละครมีตัวตนขึ้นอีกมากมายทีเดียว
ระวังโดนสิงนะคะ
นะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวบาทนะ
ไปเล่นกันทางโน้นเขาเลอะได้เขาเลอะได้
โต๊ะระวังฉากพังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
บาทบาท
พร้อมจะเป็นผีแล้วฮะ
อ๋อโอเคโอเค
อะไรแยะนางเวียงแก้วพอหน้าขาวหน่อยเนี่ย
ฉันจะฆ่าแก
เซบิกลัว
ตลก
มันตลกมันไม่น่า
มันตลก
ไม่น่ากลัวเอาให้น่ากลัวดิ
กลัว หัวเราะที่เวียงแก้วเขาจะแบบหัวเราะเย็นๆหัวเราะแบบเย็นๆ
เย็นๆน้องเย็น
เออดูท่าจะบ้านะเนี่ย
เอา ขอน้ำแข็งสองแก้ว
ไม่
หัวเราะเย็นๆหัวเราะยังไงอะ
แต่เวียงแก้วเป็นผีที่ไปที่ไหนต้องเปียกฮะ
ๆไม่ต้องรอห้าโมงเย็นก่อน
ในละครมันเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะตัวจะเปียก
ถูกต้องใช่ใช่
ซึ่งยังไม่เฉลยออกมา
ตลอด ไม่แล้วนี้ยังน้อยไปมันต้องเปียกกว่านี้ค่ะ
มันต้องเปียก
ต้องเปียกกว่านี้
เอามามามาลาดฝั่งนี้หน่อยมาลาดฝั่งนี้หน่อย
น้อยไปค่ะ
โอ้สวนพึ่งซัก ขอบคุณมากทุกคนที่มาร่วมเลยขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบ
เขาเล่นกันจริงๆนะเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
อันนี้
และนี่คือเวียงร้อยดาว
อันนี้คืออันนี้คือการแสดงนะคะนี่
กาด
อ้าวอยากจะพูดอะไรกับท่านผู้ชมปิดท้าย
ของจริง
ก็จะฝากละครเรื่องนี้นะคะเป็นละครแบบกฎแห่งกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นธรรมะที่จัดสรรมาในรูปแบบของละครยิ่งดูยิ่งลึกแล้วก็ยิ่งได้สาระค่ะ
ค่ะ ใช่ ทุกสิ่งที่คุณเดาอยู่ตอนนี้นะคะรับรองว่าไม่ใช่แน่นอนตอนจบต้องรอลุ้นเนาะ
อ่า
ทุกคนจะมีเอ่อ มุมมุมที่เราจะโดนโดนกระทำตอนจบเนี่ยว่าจะเป็นยังไงให้ติดตามชมนะคะ
ค่ะ
ว่ากฎแห่งกรรมคืออะไรที่เราทำไป
อืม จริง จริง
อ่ะเพราะฉะนั้นไอ้ที่เห็นเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่แน่นอน
ยังมีอะไรที่ให้ค่อยๆ
มันจะมีอีกค่ะ
มี
คลี่คลาย
มี
ใช
ใช่แล้ว
ปมอีกมีปมอีกมีปมอีก
่
มีปมให้คิดใครอีก
ผมเต็มหลังแล้วเนี่ยวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ทุก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
วันจันทร์วันอังคารทางช่องสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีปมแน่